เอาไปครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาจอยโชว์เหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ซอมบี้
แต่เป็นเกมใหม่ค่ะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังโหลดอยู่นะคะ วันนี้เป็นคืนสีแดงด้วยนะคะ จริงๆแล้วเราไม่มีฐานเลยนะคะ แต่นี่เราเล่นมานานแล้ว แต่ก็ช่างเถอะนะคะ ตอนนี้นี่เรา เฮ้ย ซอมบี้เพียบเลยค่ะ เอาอะไรดี เอาปืนที่โหดๆไหนปืน ปืนที่เราชอบมาไหนครับก็ไม่
เอือ
อันนี้แล้วกัน หนึ่งร้อยเนี่ย
ดูซอมบี้ระเบิด
โอ้โห เอาจริงสิ นี่
คุณได้ไม่หายากนะคะ ตอนนี้พี่สาวอัดคลิปอยู่กันตกใจ
ไงโชว์
เฮ้ย ห้าร้อยคนสองพัน
เอาแสงไฟหน่อยแล้วกันมืดมากเลยค่ะ ใส่ไอ้นั่นมันค่ายพวกนั้น คงได้เยอะแล้วมั้งคะอู้ใหม่แต่ไม่เอาชุดใหม่ค่ะ ซื้อไม่ทัน ซื้อไม่ได้
เอ็มหกสิบ ทำไมอ่ะ
แต่ชุดใหม่ก็สวยนะ อันนี้เอาชุดใหม่นี่แล้วกัน แบบเนี้ย
เฮ้ย นี่แหละของรักของข้า
น่าเป็นจริงๆเอาชุดนี้ อันนี้ เดี๋ยวใครอยากไปหาโชว์บ้างคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปหาโชว์ครับ
ทีวี
ค่ะ
เฮ้ย เจ็ดไม่เช่นอะไรเนี่ย
อะไรเหรอโชว์เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ซอมบี้ตัวใหม่ เฮ้ย ได้ซอมบี้ตัวใหม่แป๊บนึง โอ้โห ราคาเยอะ แป๊บนึงนะคะนี่ ถ้าอยากดูซอมบี้แล้วเราฆ่าได้ตัวอะไรบ้าง
สองพัน
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เราฆ่าไปแล้ว คิงซอมบี้ ตอนแรกมันเป็นซอมบี้ตัวใหม่ด้วยเราหายไปไหน คืนแดงซอมบี้จะเยอะมากเลยใช่ไหมโชว์
จะจะทำให้มันน่าจะโหดขึ้นนะ
อืม ใช่มันโหดขึ้นคืนสีแดงอะค่ะ ซอมบี้มันจะโหดขึ้น
เดี๋ยวขอเปิดประตู
น่ากลัว
ไปดูความบนดาอันไกลโพ้นก่อนนะคะ
น่ากลัว ตอนนี้โชว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้คืนสีแดงผ่านไปก่อนนะเราค่อยไปเจอกันนะโชว์
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจหา หาพี่ก่อนนะคะ ถ้าสมมติเราเจอ ซอมบี้กลางทางก็ชนชนหัวไปเลยครับ
ไปชนด้วย
มันตาย มาทำร้ายข้าเหรอ มันก็ต้อง
จัดการมาเลยลูกแม่ อย่าให้ใครเข้ามาในฐานไม่ได้โอเคไหมลูกครับแม่ อยากรู้ไหมคะรถเอาจากไหน รถต้องซื้อนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้มาโอ้ยตัวนี้ ยิงเลยค่ะรออะไรจ้ะรออะไรโอ้โห damage ก็แรงอยู่นะเนี่ย
เริ่มออกสำรวจแล้วครับ ตอนตอนแรกเราจะเจอ เราจะเป็นแบบนี้ครับ
reload กด R นะคะ ถ้าเล่นในคอมค่ะ เพราะไม่เคยเล่นในโทรศัพท์เลยค่ะ หรือในแท็บเล็ตนะคะ เคยเล่นแต่ในคอม เล่นแต่ในคอมค่ะเกมอะไรก็เล่นแต่ในคอม
เรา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 เคยมา
นะคะนี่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 
มาเล่นเกมนี้แล้ว
นี่
ซอมบี้มันกัดแขนเราอ่ะ
นี่คือรถนะคะแต่มันเสียตังค์ด้วยค่ะสามร้อยเราก็จะไม่ซื้อค่ะเปลือง
ไอไอคิงซอมบี้อ่ะมันมากัดแขนเรา โอ้ยไม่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 
เฮ้ยซอมบี้ตัวใหญ่ โอ๊ยตายแล้วมันไวด้วย
คิงซอมบี้เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นคิงโซโบคิงโซโบรู้จักว่าคิงโซโบน่ะ
สีม่วงเหรอ
ไม่แต่มันแรงกว่าไอ้สีม่วงอีกนี่เนี่ยโหดูเลือดมันเดี๋ยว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  กดอีเปิดกระจกนี่ไงไอ้ตัวนี้แหละ อันนี้แหละไอ้นี่ damage แรงมากเลยนะคะโหได้ตังค์เยอะมาก
เราเราจะไปหาที่กันนะครับ
โชว์โชว์ตอนนี้ซอมบี้มารุมล้อมบ้านเจ้เพียบเลย
เรา
ซอมบี้ตรงไหนเยอะนั่นแหละคือบ้านเจ้อ้าวคือสีแดงผ่านไปแล้วค่ะดีใจจังส่วนเฮ้ยซอมบี้ตัวใหม่อีกแล้ว ซอมบี้ตัวใหม่ก็ต้องเจอ โอ้มาก็ เจอไอ้นี่ด้วยนี่ฆ่าเลย โอ้ย
เราจะอัดเสียงทุกวันนี้นะคะ
หยุด หยุดนะหยุด
ไปอยู่ตรงนั้น
หยุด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 นี่ลูกไม่ช่วยแม่บ้างเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อกระสุนหมดนะคะจะได้เติมกระสุนให้ด้วยการเสียตังค์โอ้โหจริงด้วยไม่น่าทำไม
โย
ไปนะคะวิ่งค่ะเก็บแรงก็เอ้ยลืมไปทางนี้ทางนี้ อ่าเติม reload เสียสี่ร้อยเนี่ย โอเคไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวเราไปหาโชว์กันค่ะด้วยการใช้รถคันเล็กนะคะเพราะว่ารถคันใหญ่เสียตังค์มากๆเลยค่ะ ใช้รถคันเล็กนี่แหละ รถคันเล็กก็ถือว่าอันนี้แล้วนะเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยอะไรตกใจ
อัปเกรดรถต่อ
ก็น่าจะใช่แหละ โอเคตอนนี้นะคะเราขึ้นรถไปแล้วค่ะตอนนี้จะไปหาโชว์กันชอบ
รถเอ ที วี
โชว์โชว์ตรงไหนโอ้โหซอมบี้ตัวใหญ่มาหนีไม่ต้องห่วงนะคะเรามีระเบิดหน้าบ้านอยู่แล้วก็ปืนอันสุดโหดของเรานะคะนี่ฆ่าได้เลยค่ะ คิงกินซอมบี้เหรอนี่โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยติดติด ไอ้คิงซอมบี้ไอ้สีม่วงตะกี้ใช่ปะ ไอ้คิงไอ้เนี่ยฆ่ายากมากเลยค่ะต้องใช้รถถังอ่ะ ต้องใช้รถถังในการฆ่าใช่ไหมโชว์
เธอรู้
เขารถ ถัง แรงด้วย
แต่แค่ไม่เจอมันแค่ไม่เคยเจอมันเอง
เจ๊เจ๊ตอนเฮ้ยโชว์โชว์เจ๊มันดูแปลกๆนะโชว์ดูก่อนเฮ้ยโชว์ โชว์มีสองโชว์มีสามชั้นใช่ปะ
สามชั้น
แล้วมีหลังคายัง
ยัง
โชว์เจ๊มาแล้ว โชว์ข้างหลัง ข้างหลังบ้านโชว์มันเป็นหลังของเจ๊นะโชว์ข้างหลังบ้านโชว์อ่ะ
เอา
ไม่เชื่อโชว์ไปโชว์ลองอ้อมไปดูข้างหลังของโชว์สิเดี๋ยวเจ๊เอารถเจ๊ปกป้องของโชว์ก่อน
เข้ามา
ค่ะโชว์บอกเลยว่าซอมบี้เยอะมากเลยนะคะเยอะกว่าของเราอีกค่ะ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีนะคะแต่ตัวใหญ่ของเรานี่มากันยูเยียเลยค่ะยูเยียรู้จักปะคะ ยูเยียค่ะยูเยียยูเยีย
เอ็มหกสิบ เฮ้ย
หาหน่อยครับ
ซอมบี้มองเห็น โอ้มีใครเห็นตรงนั้นกันบ้างไหม ซอมบี้ ซอมบี้พวกนี้บอก
พอจะปกป้องได้นะคะ
เรียกว่ากากมาก นี่ เอ็ม หกสิบนะ
เรียบร้อยค่ะ
ถึงต้องหนึ่งร้อยเชียวนะ เอ็ม หกสิบ
โอเคโชว์เข้ามาในฐานเร็ว
ทำไมฉันต้องเข้า
เข้ามา
บอกแล้ว โอ้ฉันจะมาฟาร์มเงินด้านนอก ว่าของฉันดี ขึ้นหน่อย
อืม
อ๋อ
โอ้ my god
โจโจโจจะออกมาลาดตระเวนด้านนอกเอง
เฮ้ยซอมบี้ตัวใหม่ baby ซอมบี้ เดี๋ยวโชว์ baby ซอมบี้มันอยู่ท้ายสุดเลยราคาสูงมากเลย เลือดเยอะด้วย ดีนะที่เจ๊มาหาโชว์ ซอมบี้ธรรมดายิงทีเราตายเลยค่ะโอ้ยซอมบี้ โชว์ ฐานเจ้าคงเป็นอันตรายได้เลยอย่างเงี้ยไม่
นี่เรียกไหน
teleport to home ไม่มี teleport to home ด้วยนะคะถ้ากดตรงนี้จะ teleport to home แต่เราไม่ teleport
อ๋อ
baby party เอ้ย เอออะไรนะคะ อ่านอ่านไม่อ่านไม่ค่อยออก งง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 ง จึงบ้าไปเงามิงกาปอจะปะดิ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 บังบอ
อ่ะ จอด เราอ่านไม่ค่อยจะพูด
นี่เรามีเรามีที่รักษาด้วยนะคะเดี๋ยวทำอะไรให้ดูที่รักษามันทำอะไรได้
ก็มัน ก็ลืมตัวแล้ว
โชว์จะจะโชว์ให้คนอื่นรู้ว่า
ซอมบี้จำซอมบี้เจ๊จะจำซอมบี้
กัน
เฮ้ย
ระบะปะปะปะดะปะปะยะปะชูปะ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 
รอ รอ
โอ้ยตายเลยลืมใช้ไอ้นี่โอ้ยของหายเลย
รอ
รถหายอะค่ะรถหายตอนเนี้ย
รอ
เปิดประตูแล้วก็ปิดประตูแล้วก็อ้อมาข้างหน้าอีกเห็นไหมข้างหน้าเราเจอแล้วฐานโชว์ตรงนี้นะคะ
เออเคยเอ็นซอมบี้ไม่เลย
ไปช่วยโชว์กันค่ะ
ว้าว
มาแล้ว โอ้ยโชว์จะตายแล้วนะ โชว์รักษาเลือดโชว์ก่อนด้วยไอ้นี่ อ่ะโชว์ไม่มีที่รักษานี่มาแล้วทำไมโชว์ไม่เตรียมที่รักษามาด้วยของเจ้ยิงทีเดียวนี่ตายเลยเห็นไหม เห็นไหมทีเราตายเลย เราต้องเอาปืนโหดๆอย่างเจ้นี่ปืนนี้เป็นเพื่อนรักของเจ้เลย ซอมบี้สีแดงมันสามารถระเบิดได้นะคะเฮ้ยโชว์ซอมบี้ตัวใหม่มาเพียบเลย สีชมพูก็มาสีชมพูนี่ตัวใหม่นะเฮ้ย สีดำก็นี่นี่เอ้ยโชว์ใจว่านะนี่เราต้องใช้นี่การรักษาเห็นไหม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 เลือดมันเพิ่มขึ้นค่ะ
จับฐานเธอ
นั่นคือของติดตัวนะคะ ต่ำโชว์เต็มตัวรับซอมบี้นะคะ โอเคไหม มากันเยอะแยะเลย ไอ้แน่ นี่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 
เจ๊เปิดเปิดเปิดไอดีเก้าของโชมินจะถึงต้องหนึ่งร้อย
โชว์จะอยากเห็นว่าถ้าซอมบี้เข้าบ้านชนมันจะเป็นยังไงอะโชว์ได้ปะ ตอนนั้นเราเมามันมากเลยอะ
ตอนที่มันเคยเข้าบ้าน
กินข้าวกันแล้วเหรอ
นี่นี่คือที่รักษาของเจ้าของบ้านนะคะเราไม่สามารถรักษาได้หรือรักษาได้ก็ไม่รู้นะคะเพราะรักษาแต่ไอ้นี่ค่ะ
โย ไอเอ็มซัมบี้
เฮ้ย ไอ้ขวานนี่นา เราขอเตรียมขอทุกคนแป๊บนะคะ
จะมาช่วยโชว์ทางด้านบน
สองหนึ่ง
มาวางแผนกันเจ้เจ๊ต้อง
ว่าตังกับพอแล้วกัน โชว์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 
อ๋อ
แล้วแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหาเกมอะไรสนุกสนุกให้ดูนะคะเราจะให้โชว์มาจอยแล้วอ้าว <laughs> นี่จะต้องจอย เกมไหนอ่ะเกมนี้นี่นี่เกมนี้นะคะ
ตอนนี้เหมือนเราจะเจอซอมบี้
เอ้ยผิดเกม
ตัวใหม่
โชว์โชว์โชว์มาดูดิสิไอเกมนี้เจ๊เห็นคนเขาเล่นกันเยอะมากเลยนะเดี๋ยวนี้
เรากลับฐานก่อนนะคะ
ไอ red light green light อะไรไม่รู้อ่ะ โอ้โหเวลาอีกแล้วตอนแรกเข้ามาก็มีเวลาคือตอนแรกตอนที่ไม่ได้ถ่ายนะคะก็มาดูว่าเกมนี้มันสนุกอะไรเป็นไงบ้างนะคะ นี่ไอเกมหาเกมโปรดแป๊บนึงนะคะไม่มีเกมโปรดเลยค่ะเอาเกมนี้แล้วกันค่ะนี่เกมนี้ เกมนี้ก็น่าจะใช้ได้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เอามาถึงนี้ก็อันนี้ได้เหรอเนี่ย เอาสีชมพูค่ะเราชอบสีชมพูโอ้ยไม่สิสีฟ้ากับสีชมพูแล้วก็สีขาวที่เราชอบ ส่วนคุณก็นี่แน่ ฉันจะทำอะไรให้คุณเลยนะ นี่มันเหมือน pop it เป๊ะเลยป๊อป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 แต่มันสี
ไม่นะ
ในการทำต้องทำอย่างนี้นะคะ ดูนี่นะ หนึ่งสองสามปิ้ว แมงนี่ก็มาซูมาก็มาบาบาดีปะจะปะดีก็จะมันอยู่มันเนาะทิงก็ซูมาลิงบาซูบาไปก็จะกูดูจะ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  ทำไมอันนี้สามารถทำอะไรอ้าย อันนี้สามารถทำอะไรได้ ลาก่อน ติดไฟไหมอ่ะติดแล้วค่ะติดแล้วค่ะตอนนี้ติดแล้วเขากำลังกรีดร้องนะคะแต่ ไม่อยากเปิดเสียงมันมีเสียงเพลงโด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 ไม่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 เคยทำแบบนี้เนี่ยแต่ก็ช่างเถอะค่ะนี่ มาในที่นี้นี่นะ ซัมบาลังกามิงกาซูงาซิงกาจิงกาซุมาซุลิงกาโรเฮ้ยมันเหมือนเก้าอี้เป๊ะเลยนะคะเห็นไหม เก้าอี้สำหรับฉันฉันก็จะเหยียบคุณขึ้นไปบนสวรรค์แป๊บนึงนะคะ นั่งค่ะ เอาละเอาละอึ๊บ ปึ๊บดิเราบินได้แล้วค่ะบินด้วยเขาค่ะบินด้วยคนใจร้ายมากค่ะ ไอ้
มีใครคิดช่องแบบนี้คือคนบ้างนะครับ
โอ้ my god คนนั้นทำได้ไม่เก่งเลย
ง่ายไม่สิบนาทีแล้วยังอ่ะ
เขาดูเรานี่นะคะ ดูเรานี่นะคะ
โอเคเป็นการถ่ายทอดสดแค่นี้นะคะ
เฮ้ยมันอัปเดตเราดีกว่า ลงลงลง เฮ้ย เราไม่น่าลงเลยเอ้ย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ